สวัสดีก็ขอเจริญพรมายังอุบาสกอุบาสิกา ธรรมะกับพระธุดงค์พระสุพจน์ วันนี้ก็เช่นเคยนำเอาพระวินัยปิฎกปริวาร ฉบับหลวง อ่านมาถึง วินัยปิฎกชุดนี้เป็นชุดที่ สามสิบเอ็ดละ สามสิบเอ็ด อ่านถึงหน้าสาม หนึ่งร้อยสามสิบหก อยู่ในหมวดของ อ่า เขขียวัตรเจ็ดสิบห้านั่นเองเป็นหมวดหมวด หมวดนี้จะเป็นวรรคที่หนึ่งคำถามและคำตอบอาบัติในเขขียพันเขขียกัน วรรคที่หนึ่ง ถามว่าภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อนุ่ง ผ้าเลื้อยหน้าเลื้อยหลัง ต้องอาบัติเท่าไหร่ตอบว่าภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อนุ่งผ้าเลื้อยหน้าเลื้อยหลัง ต้องอาบัติ ตัวหนึ่งคือทุกกฎ ภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อนุ่งผ้าเลื้อยหน้าเลื้อยหลัง ต้องอาบัติตัวหนึ่งนี้ ภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อห่มผ้าเลื้อยหน้าเลื้อยหลัง ต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อ เปิดกายเดินไปในละแวกบ้านต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อเปิดกายนั่งในละแวกบ้านต้อง อาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อ ขนองมือ หรือเท้าไปในละแวกบ้านต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎ ภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อขนองมือหรือเท้านั่งในละแวกบ้านต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎ ภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อแลดูในที่นั้นๆไปในละแวกบ้านต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎ ภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อแลดู ในที่นั้นๆนั่งในละแวกบ้านต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อ เดินเลิกผ้าในไปในละแวกบ้านต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อนั่งเลิกผ้าในละแวกบ้านต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎวรรคที่หนึ่งจบ วรรคที่สองภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อเดินหัวเราะไปในละแวกบ้านต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อนั่งหัวเราะในละแวกบ้านต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อเดินพูดเสียงดังในละแวกบ้าน ต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อพูด นั่งพูดเสียงดังในละแวกบ้านต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อเดินโคลงกายไปในละแวกบ้านต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุ อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อนั่งโคลงกายในละแวกบ้าน ต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อเดิน ไกวแขนไปในละแวกบ้านต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎ ภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อนั่งไกวแขนในละแวกบ้านต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อเดิน โค้งศีรษะไปในละแวกบ้านต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อนั่งโค้งศีรษะในละแวกบ้านต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎ วรรคที่สองจบ วรรคที่สามภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อเดินค้ำกายไปในละแวกบ้านต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อนั่งค้ำกายไปในละแวกบ้านต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อเดิน คุมศีรษะไปในละแวกบ้านต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อนั่ง คุมศีรษะในละแวกบ้านต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อ เดินขยงเท้าไปในละแวกบ้านต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อนั่งลัดเข่าในละแวกบ้านต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุ อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อรับนิมนต์ รับบิณฑบาตโดยไม่เคารพต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อแลดู ในที่นั้นๆใน ในดูแลดูในที่นั้นๆรับบาตรในละแวกบ้านต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎ ภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อรับแต่แกงมาก ต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อรับ บิณฑบาตจนพูนบาตรต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎ วรรคที่สามจบวรรคที่สี่ภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อ ฉันบิณฑบาตโดยไม่เคารพต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อแลดูใน ที่นั้นๆฉันบิณฑบาตต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อฉันบิณฑบาตใน ฉันบิณฑบาตให้แหว่งในที่นั้นๆต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อฉันแต่แกงมาก ต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อฉันบิณฑบาต ขยุมแต่ยอดลงไปต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อ กลบแกงหรือกับหรือกับด้วยข้าวสุก ต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อไม่อาพาธขอแกง ก็ดีข้าวสุกก็ดีเพื่อประโยชน์แก่ตนมาฉันต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัย ความไม่เอื้อเฟื้อมุ่งจะยกโทษ แลดูบาตรของภิกษุอื่นต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อ ทำคำข้าวให้ใหญ่ต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อทำคำข้าวให้ยาวต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎ วรรคที่สี่จบวรรคที่ห้าภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อ เมื่อคำข้าวยังไม่ถึงปากอ้าปากไว้ท่าต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อสอดมือทั้งหมดเข้าไปในปาก ต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อพูดทั้งคำข้าวมีอยู่ในปากต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อ ฉันเคาะคำข้าวต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อฉันกัดคำข้าวต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎ ภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อฉัน ทำกระพุ้งแก้มให้ตุยต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อฉันสลัดมือต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎ ภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อฉันโปรยเม็ดข้าว ต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎ ภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อฉันแลบลิ้นต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อฉันดังจวบจวบต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎ วรรคที่ห้าจบวรรคที่หกภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อฉันดังจวบจวบ ต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อฉันเลียมือต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อฉันขอดบาตรต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎ ภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อฉันเลียริมฝีปากต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อ รับโอมน้ำด้วยมือเปื้อนอามิตรต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎ ภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อเทน้ำล้างบาตรมีเมล็ดข้าวในละแวกบ้านต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อแสดงธรรมแก่ แก่บุคคลมีร่มในมือต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎ ภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อแสดงธรรมแก่บุคคล มีไม้พองในมือต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อแสดงธรรมแก่บุคคล มีศาสตราในมือต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎ ภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อแสดงธรรมแก่บุคคลมีอาวุธในมือต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎวรรคที่หกจบวรรคที่เจ็ดภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อแสดงธรรมแก่บุคคลสวมเขียงเท้าต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อแสดงธรรมแก่ บุคคลสวมเขียงเท้าต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อแสดงธรรมแก่บุคคลในไปในย่านต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อแสดงธรรมแก่บุคคลผู้อยู่บนที่นอนต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อแสดงธรรมแก่บุคคลผู้นั่งลัดเข่า ต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อแสดงธรรมแก่บุคคลผู้โพกศีรษะ ต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อแสดงธรรมแก่บุคคล ผู้คุมศีรษะต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎ ภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อนั่งอยู่ที่แผ่นดินต้องแสดงธรรมแก่บุคคลผู้นั่ง บนอาสนะต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อนั่งบนอาสนะต่ำแสดงธรรมแก่ บุคคลผู้นั่งบนอาสนะสูงต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อ ยืนอยู่แสดงธรรมแก่บุคคลผู้นั่งอยู่ต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎ ภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อเดินไปข้างหลังแสดงธรรมแก่บุคคลเดินผู้เดินไปข้างหน้าต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อเดินไปนอกทางแสดงธรรมแก่ บุคคลผู้เดินในทางต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎ ภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อยืนถ่ายอุจจาระหรือปัสสาวะ ต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อถ่ายอุจจาระหรือปัสสาวะ หรือบ้วนเขฬะลงบนของ เขียวสดต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎ ถามว่าภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อถ่ายอุจจาระ หรือปัสสาวะหรือบ้วนเขฬะลงในน้ำต้องอาบัติเท่าไหร่ตอบว่า ภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อถ่ายอุจจาระหรือปัสสาวะหรือบ้วนเขฬะลงในน้ำต้องอาบัติตัวหนึ่งคือทุกกฎ ภิกษุอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อถ่ายอุจจาระหรือปัสสาวะหรือบ้วนเขฬะ ลงในน้ำต้องอาบัติตัวหนึ่งนี้วรรคที่เจ็ดจบเขกีวัตเจ็ดสิบห้าสิกขาบทจบกตาปฏิวานที่สองจบปฏิติวาที่สามถามว่าอาบัติของภิกษุผู้เสพเมถุนธรรมจัดเป็น วิบัติเท่าไหร่บรรดาวิบัติสี่ตอบว่า อาบัติของภิกษุผู้เสพเมถุนธรรมจัดเป็นวิบัติสอง บรรดาวิบัติสี่คือบางทีเป็นศีลวิบัติบางทีเป็นอาจารวิบัติบางที ถามว่าอาบัติของภิกษุผู้อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อถ่ายอุจจาระหรือปัสสาวะหรือบ้วนเขฬะลงน้ำลงในน้ำจัดเป็นวิบัติเท่าไหร่บรรดาวิบัติสี่ ตอบว่าอาบัติของภิกษุผู้อาศัยความไม่เอื้อเฟื้อถ่ายอุจจาระหรือปัสสาวะหรือบ้วนเขฬะลงในน้ำจัดเป็นวิบัติหนึ่ง คืออาจารวิบัติ บรรดาวิบัติสี่อย่างจบปัตติวิวานที่สามจบสำหรับ วันนี้ก็เอาเท่านี้พอ ก็ สำหรับเขกิยวัตรก็จะเกี่ยวกับ เพื่อจะให้พระเนี่ย มี เป็นผู้สงบนิ่งเป็นเหมือนกับว่าผู้มีสมาธิเข้าไปในละแวกบ้าน ไม่ว่าจะเป็น วรรคแรกๆก็จะเป็นการอย่างเช่นห่มนุ่งห่มนั่นเองห่มเลื้อยหน้าเลื้อยหลังก็หมายความว่าจะต้องห่มให้เป็นปริมณฑลนั่นเอง หรือว่าไปอยู่ในบ้านก็ไม่ใช่เลิกผ้าเข้าไปหรือว่า คุมหัวในบ้านนั่งทรายหรือว่าแกงไกวแขนอย่างนี้เป็นต้นพระพุทธเจ้าเพื่อจะจะให้ พระภิกษุเนี่ยงามทั้ง ภายในและงามทั้งภายนอกทั้งกิริยาทั้งวาจา ทั้งกายดังนั้นก็ จะมีบทที่จะบังคับโดยการให้เราเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติตามนั่นเองไม่ใช่ เป็นเหมือนฆราวาสเขาอยากจะเลิกผ้าเขาอยากจะถึงจะร้อนยังไงเราก็จะต้อง เป็นผู้สงบนิ่งก็คือเป็นผู้มีขันติก็คือความอดทนนั่นเองวันนี้ธรรมะกับพระองค์ก็ได้นำเอาธรรมะ พระพระวินัยปิฎกศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดตั้งแต่ปราชิกสี่สังฆาทิเศษสิบสาม อนิยตสอง อนิสกีสามสิบปากิตตีสะ ปากิตตีอนิสกีสามสิบปากิตตี เก้าสิบสองแล้วก็เขกีวัตเจ็ดสิบห้ามาอ่านให้ฟังก็ขอให้ฟังกันบ่อยๆทบทวนกันบ่อยๆเราจะได้เก่งเราจะได้ เป็นพระก็ต้องรู้วินัย เป็นชาวนาเขายังรู้เรื่องของการทำนาเขาปลูกข้าวยังไงเขาถึงจะได้เม็ดได้ผล เราก็เหมือนกันเราต้องการ ศีลต้องการสมาธิต้องการปัญญาเราก็จะต้อง เรียนรู้เรื่องของวินัยให้มากๆนั่นเองขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายที่ติดตามฟังทำ ติดตามชมรายการธรรมะกับพระธุดงค์ขอให้ท่านทั้งหลายได้ดวงตาเห็นธรรมได้มรรคผลนิพพานทุกรูปทุกนามเทอญเจริญพร